อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีหม่นมีหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พลันพัว สุวคนธกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอฆกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมศานต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัสวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิรกา บังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาขับนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัสสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทางใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงโยน และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไหล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นอบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสส ติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควาน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบานรู้ทางที่อ่าน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเรือตา ข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณานุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวาน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรักษาย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ พา หุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ เตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชา วิชินครัง ขีคี ริเมขลปะทัง คาชะเฮียมกระเฮิมหาน แสงเสกสาราพุทธประดิษฐ์ กระคิดจะร้อนลาน ลุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหล พายุหมา ละมาเรืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะนอมโนตาม ด้วยเดชะสัญจวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตพาน อริเมนมุนิน ทร